ขอสวัสดีท่านหนึ่งครั้งเยี่ยมสุริกาเสมชาและอยู่กับผมนายปรีอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Graveyard Keeper อีกหนึ่งครั้งนะผมก็ใครจำเกมนี้ไม่ได้ก็ไม่แปลกใจอ่ะผมก็จำไม่ได้เลย <laughs> ตัวจำได้คืออย่างนี้เกมนี้จะเล่นรับบทเป็นสัปเหร่อนะผมผมขอย้อนความให้ฟังนิดนึงกันก็คือการหน้าที่สัปเหร่ออะไรแล้วคนก็จะรู้ว่าทำอะไรบ้างเนาะเผาศพบ้างทำนู่นนี่บ้างนะผมก็ว่ากันไปฮะ ผมมีของหลายอย่างที่ผมอยากจะทำเว้ยแล้วก็ผมได้ทิ้งเอาไว้ มีหลายอย่างอยากทำทั้งเช่นการทำ furnace นะผมคือการทำเตาเผาจริงๆแล้วได้แล้วนี่ furnace น่ะใช่ อะไรต่อวะ wooden anvil แล้วก็ได้แล้วนี่ wooden anvil ขาดอะไรต่อครับไหนดูซิ timber stock increase yard space พวกนี้ทำได้หมดเลยฮะแต่ว่า ยังไม่ต้องทำอะไรเพิ่มใช่ไหมได้ saw house saw house ขาดไม้โอเคทำ saw house แล้วกันจะทำจริง วันนี้ stamina ยังคงเหลือหน่อมแล้วก็เกมนี้ระยะเวลาเนี่ยมันไม่ค่อยจำกัดเท่าไหร่ฉะนั้นเราก็ไปดูที่ทะเลก่อนดีกว่าเอ้ยทะเลอะไรท่อน้ำก่อนดีกว่า เฮ้ยเอ้ามีคนมาส่ง โอเค เริ่มการทำงานของเรานะผมโอเค เราจะเอา เนื้อ ออกก่อนเอาเนื้อออกก่อน โอเค แล้วก็กระโหลกแล้วกัน หรือจะเอาอะไรเว้ย เอามาก่อน แล้วก็ผิวหนังหรือกระดูกดีผิวหนังแล้วกัน น่าจะขายกินได้อยู่ สวย ได้อีกไหมได้อีกเหรอเอาอีก เอาให้ไม่เหลือเลยครับ เวลาเก็บศพเวลาทำอะไรจะได้ดีขึ้น แล้วเนี่ยทำไงอ่ะเก็บไม่ได้เหรอเกิดอะไรขึ้นวะของผมเต็มเหรอในตัว เต็มไม่เต็มไม่รู้อะ เอ้ากดปิด โอเค เอาไปฝังก่อน ฝังได้ไหมหรือโยนไปกับน้ำไม่ได้ดิมันมีศพมีก็ต้องฝังใช่ไหม มีรูไหนให้ฝังได้บ้างครับ เต็มทุกรู งั้นก็ ขอสร้างหลุมเพิ่มนิดนึงครับ โอเค ขุด ไม่ได้ขุดนาน-2ครับผม หย่อนลงไป ฝังกลบ โอเค ได้ใบยืนยันการฝังมาเรียบร้อยนะผม แต่ก่อนอื่นผมว่าจะเอาของไปเก็บก่อนเพราะว่าตอนนี้ของเต็มตัวเลย เราควรเก็บของบ้างผมนึกว่าเกมที่ของไม่ช่องเต็มเนี่ยดันมีซะงั้น ตอนนี้ body เป็นศูนย์แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะรอให้เจ้าม้าเอา body มาส่งเพิ่มนะผม ถ้ามีคนมองเท่งในหมู่บ้านนะ โอเคงั้นก็เก็บ ผมก็ไม่แน่ใจต้องเก็บอะไรบ้างนะเก็บไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวดิ ไอ้พวกนี้เราทำเอาไว้เพราะว่าเราจะไปนี่น่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดอะ เอาไปขายครับผมเพราะว่าเป็นผักผลไม้เราปลูกเอาไว้เนาะโอเค หินไม้เก็บได้จริงแล้ว จะมานั่งกดกระทำไมนะ โอเค อันนี้ต้องเก็บไว้กับตัว เวลาเก็บไว้กับตัวใช้งานได้ไหม ใช้ได้โอเคสวย ไหนดูซิที่ทะเลทุยทะเลว่าอะไรที่ฟาร์มของเรา everything's gonna be okay yeah พื้นที่เหรอ ที่เราทำไว้แล้วดีกว่าแต่ว่าเราต้องขุดเฉยๆ เก็บก่อน เก็บเบอร์รี่กินครับไม่ใช่อะไร stamina ใช้เยอะ ไปแล้วเดี๋ยวเราไปไอ้นี่ก่อน เข้าไปที่สุสานไอ้ที่ชำแหละอีกรอบหนึ่งก่อนเพราะว่าเราได้ของมาใช่ไหม เผื่อบางอย่างจะไปขายกินได้นะผม ไป เดี๋ยวมาเก็บเดี๋ยวมาเก็บนี่ ได้กระโหลกกระดูกผิวหนังมาไปเราจะเดินเข้าเมืองกันเพื่อไปซื้อเมล็ดนะผมแล้วก็ขายผักผลไม้ด้วยจะได้มีตังค์ใช้มากกว่านี้หน่อยจนมากเลยแกลบโคตร เป็นคนแกลบแกลบ แกลบแกลบนี่ไม่ใช่เสียงเดินเป็นเสียงความเกลือเอาไม่ใช่ มีคนให้ข้อมูลเกมนี้มาบอกว่า พวก NPC พวกอะไรเนี่ยมันจะมาตามวันแบบคละวันเลยนะผมทำให้แบบลำบากมาก เข้าใจแล้วมีหน้าล่ะผมไปไหนมาไหนไม่ค่อยเจอใครเท่าไหร่ สวัสดีครัช ที่นี่มีผลไม้ขายไหมครับ เทรดฮะ ขายได้11ซื้อได้18ซื้อได้นี่เหรอ ได้เหรียญเงินเดียว ขายครับผม อ้าว แลกกับอะไร อ๋อคือเกมนี้เน้นการแลกเปลี่ยนเหรอ เป็นข้อเสนอ ขอเมล็ดอันนี้ กับอันนี้ บวกอันนี้ อันนี้ไม่เอาเดี๋ยว ขอเป็นเมล็ด บีซีด อีก8อัน อันนี้ อีก3อัน 5อัน ติดลบออกไม่ได้ ต้องแบบเขาเรียกอะไรต้องพอดีครับผมไม่งั้นมันจะแบบเขาก็จะไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ย เสมอกันโอเคเปล่า สวยงาม ได้เมล็ดมาแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะเก็บฟรีเปล่าอ่ะไม่ฟรีเอ้ยเก็บฟรีเก็บฟรีเก็บฟรีว่ะเก็บฟรีว่ะเฮ้ยรออะไรอ่ะ อย่างอื่นเก็บได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ ได้แต่ดอกไม้กับ เบอร์รี่ โอเค ไหนๆก็มีของแล้ว ไปเข้าเมืองหน่อยดีกว่า ครับ ระดับ2เหรอ อ๋อ ระดับ1แล้วชำแหละแล้ว เริ่มดูวิธี โอ้ย สมองหัวใจจับ สยองเลยว่ะ คือเกมนี้มันก็สยองจริงๆแหละ แต่ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ อัปเกรดอะไรได้บ้างวะตอนนี้ทำอาหารได้ ทำอะไรกินได้ จุดมุ่งหมายเกมนี้คือการกลับบ้านก็จริงอ่ะ แต่ผมบอกเลยว่าผมทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยว่ะ ยากแท้ เข้าเมืองไปกลางหมู่บ้านก่อนแล้วกันขั้นนี้ขั้นแรกสุดเลย เอาม้า เอาลา มันกลับเอาศพไปส่งว่ะ เดี๋ยวต้องกลับทำงานแล้ว เดี๋ยวแวะนี่ก่อน สวัสดีครับคุณลุง ไม่มีสแตมป์ครับคุณลุง ผมขายใบได้ไหมไม่ได้เหรอ Teleport Stone What is the heck is Teleport Stone Find stamp and sell meat Sell meat หาสแตมป์ให้ได้แล้วก็เอาไปขายนะผม ก็จะได้ขายเนื้อสำเร็จ เอ้าตะลุงมาว่ะวันนี้ ลุงครัช ไม่ทราบว่าลุงมีสิ่งที่ผมตามหาไหมครับ สแตมป์ครับ กดเลยเปิด quest วะ ลืมว่ะแป๊บนึง ไม่ใช่ตัวนี้ ตัว I ไม่ใช่ เอ้ย map นี่ Get a bottle of wine with chill เราต้องการ 12 แครอท 12 cabbage 12 beet สำหรับการ test อ้าวชิบหายแล้วกูก็ขายกินมันเมื่อกี้ โทษที ผมเพิ่งนึกออกว่าที่เรามาปลูกไอ้นี่กันอะเหตุผลก็คือเราจะต้องเอาไปส่งให้มัน แล้วผมก็เอาไปขายกินเพื่อต่อทุนเรียบร้อย Amazing Amazing โอเค กลับไปปลูกเพิ่มครับ ถือว่าเป็นการต่อทุนแล้วกันนะ ตายเถอะ หวัดดีเจ้าลา ลาแม่ ไป เดินไปก่อน เดี๋ยวตามไป เอาติด เข้าไม่ได้เหรอวะ ไม่มีร่องให้เข้าเหรอ โอ้โห จะมาแต่ทีก็ต้องอ้อม มิน่าละมันเป็นสวนที่ดีจริงโอเค อะเก็บได้แล้วเหรอ โตแล้วด้วย ศพมา1ครับ โอเค อ๋อ หมายความว่าไงอ่ะ หมายความว่ามันใช้ต่างกันเหรอ อ๋อ มันกดได้ผมก็ลืมเรื่องนี้ไปเลยเนี่ย โอเค ตอนนี้น่าจะครบ การปลุกเราจะก็ตะเปะปะเปะปะเปะตะปะหน่อยนิดนึง โอเค งานรองสำเร็จต่อไปเป็นงานหลัก เราคือสับเพลอเรามีหน้าที่ในการฝังศพและทำให้ทุกอย่างออกมาดี ศพนี้ยังสดใหม่อยู่เลย97ไปครับ ทำงานทำงานทำงาน เดี๋ยวดูซิว่าศพนี้มีอะไรอยู่ข้างในครับ ดิ้นเหรอเฮ้ยยังไม่ตายเหรอ มีเนื้อเอาเนื้อ เอาได้หมดแหละผมว่าเพราะว่าเรายังรู้กับอนาโตมีน้อยอยู่อนาโตมีร่างกายมนุษย์นะเฮ้ยอะไรเนี่ย ข้างในอ๋อเละว่ะ อ๋อเรียนรู้แล้วแต่ว่ายัง มีข้างในแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะแบบเรียนรู้เราทำไม่ได้ใช้คำนี้ mistake เหรอแปลว่าอะไรอ่ะความเสียเหรอ คือเหมือนกับว่าเราทำพลาดนี้ปะ เป็นไปได้ ต้องเรียนรู้แม่เนี่ย เรียนรู้ไปดีครับ unlock ไป สีเขียวเรามี50อันมีรายการไหนที่สีเขียวบ้าง Beekeeper นี่อันนี้ดีกว่า เรียนรู้ครับเรียนรู้ ให้ถูกทางเนาะ จะได้ไม่ผิดพลาดเยอะ ความเชื่อและศาสนา สีเขียวมีแล้วขาดสีแดงสีแดงคืออะไรนะ Red point let's spend your hand crafting เกี่ยวกับการคราฟทำแล้วก็ทำวัตถุดิบนะผม ไป เรียนรู้เพิ่ม เอาสมองอะโอ้โห เอาเรื่อง เลือด โหร่างกายมนุษย์หนึ่งคนนี่มีสิ่งประกอบเยอะมากเหมาะกับการที่จะแบบทำอย่างนี้จริงๆโอ้ยพลังงานเกลี้ยงเลยโอ้โหแย่แล้ว แล้วเอาไงกับสิ่งของที่มีในตัวได้วะเนี่ยทำอาหารกินได้ไหม โอ้ยพูดเลยหยอง ไปลองดูดิครับว่าทำกับข้าวอะไรได้บ้าง อาหารที่ทำกินได้ก็ จานเนื้อ ไม่มีว่ะสงสัยได้นอนจริงนะเนี่ย ตรงนี้ ต้องคราฟ ต้อง เรียกนะ กดคราฟทิ้งไว้ ใส่ไม้เข้าไป ไม้มันขาดไอ้ไฟมันขาดอยู่เราต้องหาไม้มาใส่ให้มัน แต่ว่าพรุ่งนี้เราต้องเอาไม้มาถูกไหม โอเค งั้นคืนนี้นอนกันครับผมค่อยว่ากันพรุ่งนี้พลังงานเราเกลี้ยงแล้ว การนอนของเกมนี้ไม่ใช่การนอนเพื่อข้ามวันและ save แต่เป็นการนอนเพื่อฟื้นฟู stamina ให้กลับมาอยู่ในจุดที่เราสามารถทำงานต่อได้ กลับมาเร็ว ฟื้นไป Saving process อู้ fresh มากเลย แข็งแรงนะครับตอนนี้ โอเคในเมื่อแข็งแรงแล้วแล้วก็เราจะไปทำการชำแหละต่อ กับสิ่งที่เรายังคงเหลือค้างเอาไว้นะผม เน่าแล้วมั้งอันนี้อะไรไขมันเหรอ น่าจะใช่ครับผม นี่ดีกว่าสิ่งสำคัญของร่างกายของเราหัวใจ ถ้าไม่มีหัวใจเราก็จะรักใครไม่เป็นนะไม่เกี่ยว โอเคน่าจบงานแล้วแหละ insert ใส่นี่หว่าใส่ทำไมวะไม่ต้องใส่หรอก take body ผม ยังสดใหม่อยู่เราจะเอาไปฝังให้ดีๆ มาฝังแล้วครับ-3เลยฮะ ฮึบฮึบ โอเค-5เลยเหรอ you rusty shovel แตก ไอ้นี่แตกครับผมไอ้ที่เราใช้ประจำอะ ตู้บริจาค เราสามารถที่จะเก็บของตรงนี้ได้ปะ ฝากไว้ก่อน อันนี้มันแตกแล้ว เราซ่อมได้ไหม ซ่อมไม่ได้แฮะเดี๋ยวว่าต้องซ่อมที่อื่นปะผมจำที่ซ่อมไม่ได้แล้วทุกคน เดี๋ยวแวะมาทางซ้ายนิดนึงปกติแล้วจะชอบมีอะไรลอยประติดหรือเปล่า ไม่มีนะ โอเครอดตัวไป เผื่อมีอะไรลอยมาติดจะได้เก็บไปทำประโยชน์ต่อ โอเคตรงนี้จบสิ้น ได้วัตถุดิบมาเยอะมากอะแต่คือมันยังทำอะไรต่อไม่ได้ทุกคน หงุดหงิดจัง ต้องใช้เวลาแหละแต่เขาเข้าใจเขาแหละเกมเพิ่งเริ่มมากี่วันที่เราเล่นมา ใช่ไหมไม่กี่ part ได้กี่เวลาแป๊บเดียว ต้นไม้ยังไม่โตครับผมรอไป โอเคระหว่างนี้ก็เดี๋ยวไปหาวัตถุดิบอื่นกัน ไปตัดไม้ทำอะไรก็ว่ากันนะผม yes ต้องการ shovel แล้วเราไม่มี shovel ทำไงวะ นี่ปะเพื่อรับหินปะ ใช่ด้วย รับครับผม โอเคพอรับเสร็จแล้วใช่ไหม ถอนต่อ พยายามจะตัดไกลๆบ้านแล้วกัน ต้องการเทคโนโลยีนะผมเพราะว่ามัน ต้นมันใหญ่เกิน แต่ตอนนี้ต้นเล็กอยู่ตัดได้ อ๋อจำได้แล้วตอนนั้นเรามีเทคนิค ดัน ใช่เทคนิคดัน ต้องการเทคโนโลยีอีกแล้ว งั้นเอากลับมานี่ โอเค แล้วก็อันนี้ครับผม เอาไม้เผาไม่ได้เหรอ Full for firewood โอเคตัดไม้ อันนี้ใส่ไม้อะไรบ้าง ไม่ได้แฮะ เอาอย่างหนึ่ง โอเคได้ไม้มาแล้ว ไงต่ออ่ะ อ้าว แปลว่ามันต้องคราฟอะไรต่อได้หรือเปล่านะ แผ่นไม้ จริงด้วย craft timber stock ได้ wooden anvil ซื้อแล้ว sawhouse ซื้อแล้ว yard space ไม่ต้อง stone stock ไม่ต้อง iron ore stock มันมีหรือเปล่าวะที่เก็บหินที่เก็บแร่เหล็กตอนเนี้ย เหมือนไม่มี เอาซะหน่อย โอ้เต็มทุกทาง แต่ก็ต้องวางครับผม โอเค อันนี้มีที่วาง iron ore ไม่รู้ว่าเราจะดึงออกมาแล้ววางได้หรือเปล่าไหนลองสิ เกี่ยวไหม มันจะไม่ใช่ งั้นก็เก็บ Timber Stock Pile Stone Stock Pile Iron Stock Pile อ๋อจำนวนที่คงอยู่ อือฮึโอเค ไปงั้นเผาพลังงานเพิ่ม ติดได้ปะ มันก็ขึ้นนะไอพวกค่า status เราอ่ะมันก็ขึ้นทีแต่ขึ้นทีละนิดนิด ดีกว่าไม่ขึ้นเลย ไหนพุ่มไหนตัดได้อีก โจะโจะโจะ ไม่ได้ละเฮ้ย เหลือ stamina อีกนิดนึงเอาให้ได้เว้ยต้นนี้แหละขออีกต้นนึง ขุดขุดขุด ขุด เก่งมากทุกคน โอเค stamina เหลือหย่อมหนึ่งนะผม ติดเหรอติดใช่ไหมออกไปเลย กำลังพูดเลยว่ามันขาด stamina หย่อมหนึ่งใช้เกลี้ยงฮะ โอเคเกลี้ยงแล้วของจริง โอเคต่อมาก็ใส่ไฟเข้าไป ไฟพร้อมกายพร้อมเราทำได้เผา ได้ไฟแล้วได้ทุกอย่างแล้วสามารถคราฟของเล่นๆได้แล้ว นี่คืออะไรตะปูกับ Simple Part นั้นก็สั่งคราฟ ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ขอดูอีกรอบผมลืมว่าไอ หลุมศพเราอะ เราต้องใช้อะไรบ้างผมลืมเรื่องนี้ การตกแต่งอะจำได้ว่ามันใช้หินกับตะปูหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละเดี๋ยวขอลองเช็คก่อนให้แน่ใจนะผม โอเค stone ซ่อมแซมใช้ stone repair kit โอ้ยหมอกลง fix graveyard 5อ๋อนี้2ละ กดอะไรครับของนะ ลืมเรื่องนี้เลย Flower Bed Grave Site ไม่ใช่ มันจะมีที่สร้างอยู่อะ ที่สร้างพวกเขาเรียกอะไรกรอบที่สร้างไม้กางเขนอะไรเงี้ย ให้ศพหลับสบายอะ เรียกว่าอะไรตายตาหลับแต่ลองดูดิป่ะ ไม่ใช่นี่การ์เด้นส่วน อันนี้ครับนี่ไม่ใช่ นี่เป็นไปไม่ได้ อันนี้อ่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่คราฟของแล้วมันคราฟของอยู่ตรงไหนวะผมลืมว่ะ นี่ป่ะ Wooden Maker หรือว่ามันอยู่ตรง Wooden Maker หมดเลยวะ ขอส่องละเอียดละเอียด ใช่ไม่ใช่ เทคโนโลยี อ๋อถูกแล้วเรายังคราฟไม่ได้ที่เรามีที่เราเห็นตอนนี้คือไอ้นี่ครับผมมันผลพลอยได้จากงานอื่นมา สามารถลง berry bush ได้ เอา สนใจมาก แล้วก็อะไรตอนนี้ point เหลือ11นี่ Simple Graveyard ปลดล็อกครับ แต่ไม่รู้นะสร้างที่ไหน ไม่ใช่ สร้างที่ใครวะ ไม่บอกเลยนะประเด็นอะ เตาเหรอก็ไม่ใช่เนาะ น่าจะตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่อยู่ดีอะ อะไรไม่รู้ ตรงนี้ ค่อยๆทยอยขึ้นนะผม คอมโพส ใช้กิ่งไม้ แปลว่าไม่แน่อาจจะมีต้น berry bush ให้เรากินที่บ้านอย่าง unlimited นะผม โอเคงั้นก็หัวจุ่มหมอนก่อน เดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ ระหว่างนอนก็คิดอะไรเพลินๆ ทำไงต่อดีตอนนี้ผมว่าเราควรหาแหล่ง stamina ให้ได้ก่อนน่าจะเป็นต้อง berry bush นะผมเราก็จะ ไปปลูก ไม่มีฝันร้ายเนาะ เกมไม่เหนื่อยแล้ว รู้เลยว่าไม่เหนื่อย โอเคก็เริ่มจาก มีอะไรมาเพิ่มครับผมขุดครับตรงนี้ ผมว่าเนี่ยได้ของเยอะเคลียร์กิ่งไม้เนี่ยได้ stamina เยอะได้ status เยอะแต่ก็เสีย stamina น้อยด้วย มา ไหนดูซิว่าองค์นี้มีอะไร โอ้ยองค์นี้ของเยอะมาก แต่ยังขายไม่ได้อะ ทำไมกับเขาดีวะ แต่ว่าถ้าเกิดทำงานก็ได้นี่นะได้ status นะ ใช่ไหมได้สีเขียว เอกบอดี้แป้งเลยฝัง ไม่รู้ฝังก่อน ตบนั้นลืมฝัง เห็นเลยกระตา อาณาคาตาเลยเดียว ไป ขุดครับ อยู่นี่ไปนะ โอเค ตรงนี้คืออะไรอ่ะอ๋อกวางมันนี่มันเยอะนะผม ตรงนี้คือมันไม่เหลือเลยเลยอ่ะเข้าใจแล้ว ถ้าศพนี้ไม่เหลือเลยทำลายทิ้งได้ไหม หยอดลงแม่น้ำนะ ขอโทษนะ แต่มันจำเป็น GG โอเคเดี๋ยวเรากลับไปตรงฟาร์มเรา นะครับว่ามีอะไรเหลือไหม ผมอยากเคลียร์ต้นไม้ก่อนอย่างเลย เนี่ยอันเนี้ยจะได้เอากิ่งไม้ไปทำอย่างอื่น ผมไม่แน่ใจว่าเรามีกิ่งไม้เท่าไหร่ไงตอนเนี้ย8 อัน กิ่งไม้ก็ขึ้นเยอะดีนะเนี่ย โอเค มาลองครับของใหม่ของฝั่งการ์เด้นดู เผื่อจะมีอะไรแจ่มๆนี่ฮะ พุ่ม โอเคพุ่มนี้ต้องรอทำไหมรอทำด้วยอ้าวทำ ครับ เอาอะไรเข้าไปใส่นะผมแล้วก็ ท็อปเบรส ผักขยะครับแล้วก็รอมันเติบโต ออกมาจะเป็นเบอร์รี่หรือเป็นอะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่เคยทำ โอเคน่าจะจบตรงนี้ ของใหม่ที่สร้างได้มีอะไรไหม เนลไม่เอา อันเนี้ย Wooden Maker ยังไม่ต้อง ของครับนี่ก็ยัง อันนี้ที่ซ่อมไม่เกี่ยวอยู่แล้ว ที่เหลือก็ไม่มีถ้างั้นก็ทำ นี้ไปก่อน Wooden Maker นะผมใช้ตะปู ขอตะปูหน่อยครับ อ๋อทำเองด้วยเอ้า โอเคได้ตะปูแล้ว ครับ ขอสองสามอันเลยแล้วกัน อาริกาโต ไปเราลองไปแปะ marker ดูนะครับผมว่ามันจะช่วย ให้ที่ของเราเนี่ยมันดูแบบมีอารยธรรมมากขึ้นไหมนะฮะนี่ จัดไป เก็บ ใส่ ยัดป้ายให้เขาครับผม อย่างดีที่มีป้ายให้ เอ้าตามไม่น่าหมด แย่ละ หมดบ่อยมากอ่ะหมดบ่อยเหมือนโกรธมา หมดแทบจะวันเว้นวันเลยทีเดียว ไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย เอาต้นไม้โตอย่างเดียวเลยกับแบบเก็บกวาดฟาร์ม นอนไหม ห้องนี้ก็ข้างล่างก็เหมือนจะมีอะไร เคลียร์ก็เคลียร์ไม่ได้โอ้ยตาย ไปผ่านงานก็ยังไม่ได้ทุกคนนอนเถอะทั้งนั้นอะ <laughs> นอนแล้วงั้นเดี๋ยวเราพักคลิปกันเลยก็ได้เดี๋ยวก็ขอบคุณที่รับชมติดตามใน part หน้าสำหรับผมนายปริศจเกมที่ชื่อว่า Graveyard Keeper หรือสเปรอเฝ้าสุสานนั่นเองนะครับผมใน part หน้ากับตะลุงที่ไม่รู้จะไปไหนต่อนะครับ แล้วเจอกันบ๊ายบายถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe อะไรจะรู้แล้วก็ฝากคอมเมนต์กันเพื่อพัฒนาพัฒนาผมแล้วเจอกันหน้าบ๊ายบายครับ